สวัสดีครับอยู่กับแม็คคันเร่งจมครับผมนะครับ วันนี้เราก็ จะพาไปดูอะไรนะครับผมนะครับเพราะว่าแนนสั่งไว้นะนะครับ ย้ำนักย้ำนานะครับผมนะครับ ว่าให้ผมไปดูนะครับที่ไร่นะครับผมนะครับ นี่รถเราก็จอดอยู่ที่บ้านวังลงนะครับผมนะครับ อยู่ที่ นี่ก็ จะไป ที่ไร่กันดีกว่าครับผมนะครับ ไปจัดไป ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปดูดีกว่า เพราะกลับบ้านก็ต้อง มีอะไรกลับบ้านด้วยนะครับผมนะครับ ไปดูที่ไร่ดีกว่า ไปยาวไปครับผมแล้วก็ ก่อนจะไปไร่เราก็ผ่านมาดูนะครับผมมาดู อูของเสียน็อตนะครับผมนะครับ นี่เจ้าของรถคันนี้ครับผมนะครับ นิวฮอลแลนด์นะตัวนี้ น่าจะเป็น เก้าสิบ อ่ะนะครับใช่ใช่ตัวนี้เก้าสิบครับผมนะครับ เป็นไงล่ะ ไปไหน ไปวิ่งว่าวอีกหมดอารมณ์เลยแต่ละคน วัยรุ่นวิ่งว่าวครับผมนะว่าไปชักว่าว หมดอารมณ์เลย นี่ครับเสียมดกำลังทำการ ใส่ล้อนะครับผมนะครับ เพื่อทำการวิ่งอ้อยนะครับ ปีนี้จัดเต็มครับผมนะครับ ปีนี้คาดว่าน่าจะจม บ่อยนะครับผมฝนดีนะครับ ฝนดีไหมปีนี้
โอ้ยครับ
ยังคักเลย เนี่ยคันนี้จมบ่อยไหมคันนี้
ไม่เท่าไหร่
ไม่ค่อยเท่าไรนี่รุนแรงเกิน ฟ้าขาดเลยนี่
รถไม่แรงคนแรง
อืมแน่นอนแท้ พวกมันไปไหนกันนะ
วิ่งบอก
ไม่บอกกันไหน เดี๋ยวเราไปกันดีกว่าครับผมนะครับอันนี้คือบ้านวังลงใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปที่ไร่กันนะครับ อันนี้เราก็เอ่อเอาสกูปปี้เอ่อเท่าแก่มานะครับผมนะ เพื่อมาดูต้นมันนะครับผมนะครับ โอ้ ย้อนแสงนะ โอ้ตัดได้ประมาณนี้นะครับผมนะครับ อันนี้ประมาณสิบสองไร่นะครับผมนะครับ นี่ก็จะเอาต้นมันไปให้แนนนะครับ แนนบอกว่าจะเอาไปปลูกเองนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าจะเอาไปปลูกเอง แนนนี่คือสรรหาสรรหาแต่แนวปลูกโอ้ มีการให้ผมไปปลูกด้วยนะ ผมจะปลูกสองคนแนนนะครับนี่ ต้นมัน แนนก็ไม่ค่อยสบายนะครับช่วงนี้นะ ก็อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับผมนะ ก็ ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยสบายกันนะช่วงนี้นะครับ เข้าใจอยู่นะครับพยายามกินยานะครับกินยาบ่อยๆกินยาตามหมอสั่งนะครับผม มันอันนี้พันธุ์น่าจะเป็น เอ่อแขกดำกับ เกษตรศาสตร์นะครับผมนะครับ มันอันนี้สิบสองไร่นะ เขาบอกว่าอยู่ประมาณอีกสัก มันอยู่ฝั่งนู้นนะครับตัดหัวไปแล้วนะครับ นี่คือ หัวมันที่จะมาคนพรุ่งนี้นะครับผม น่าจะอีกรถหนึ่งนะครับอีกรถหนึ่งน่าจะเสร็จนะครับพรุ่งนี้ นะครับ เฮ้ยทำไมข้างบนนี่มันเป็นหัวสีแบบนี้วะ ข้างล่างมันจะเป็นสีออกขาวๆนะ เอาไปปลูกที่บุรีรัมย์นะครับนะครับ ต้นมันนู้นน่าจะเป็นของ ของแนนน่าจะนี่นะครับของ เป็นของเกษตรศาสตร์นะครับ พันธุ์เกษตรศาสตร์ เราจะไปปลูกนะครับ ลองดูดิว่ามันจะขึ้นไหม ถ้าผมไปปลูกกับแนนเนี่ย สองคนนะครับ เพราะว่า แนนเพิ่งเกี่ยวข้าวไปนะครับ ประมาณเกือบเดือนแล้วแหละนะครับ แนนก็อยากได้พันธุ์มันไปปลูกนะครับ เอาไว้ ก็ไม่ได้ทำอะไรนะ พื้นที่นานะครับ ประมาณห้าไร่นะครับผม ใช้ประมาณ สามพันต้นนะครับน่าจะ เพียงพอนะครับผม อ่ะยังไงก็ เดี๋ยว ขับรถกลับบ้านดีกว่าครับผมนะครับ ไปบ้านเถ้าแก่กันนะครับ วิ่งมันเสร็จก็น่าจะไปล่องนะครับ ทำอะไรมันเสร็จเรียบร้อยเพราะว่ารถล่องนี่มันต้องเตรียมการให้วิ่ง ให้มันพร้อมนะครับรถพร้อม ไปไปกันนะครับ ครับก็ มาถึง มาถึงบ้านแล้วนะครับบ้านเถ้าแก่นะครับ ก็จังหวะนี้ค่ำพอดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาทรายไป ไปเทตรงนู้นนะครับผมนะครับ ค่อนข้างมืดนะครับ เดี๋ยวทรายถอย เทตรงนู้นดีกว่านะครับ
เดี๋ยว รถมารถมา ถอย รถมารถมารถมา มามา สวัสดีครับอยู่กับแม็คคันเร่งจม
มีอะไรไหมทางร้านมีอะไรไหม
นุ้ยดูท้ายด้วยนุ้ยดูท้ายเด้อ เหยียบเมียกูเด้อ ไปเบียดข้างผ่านน้ำงุ้นเด้อ โอน โอน ถอยพี่เอ็กไปข้างผาน่ะผ่านปูไว้อยู่ ยกขึ้นทีเดียวแล้วก็ลงเลย
ไอ้นุ้ยดีๆนะนุ้ย
โอนไป เดินหน้ามา เดินหน้าหน่อยเดียว อ้าว หยุด อ่ะถือทีดู อย่าพึ่งนะ
กด stop ก็ได้กด stop ไอ้ปุ่มขาวๆข้างล่างอ่ะ ขาวๆข้างล่าง ได้ไหม
ยกเลยแล้วก็ยกกันเด้อทางทางก่อน
กดยัง กดยัง
ถ่ายไปเลยตัดเอาเลย
กดกดยังไม่ต้องกดหรอก ไม่พูดเลย
อย่าอย่าเพิ่งเดินหน้านะ
ไม่เดินหรอก
เพราะว่า
ทำแล้วก็ลงเลย
เฮ้ยสายสายไฟคล้องไฟอยู่
เลย
ครับ
อะไร
อะไรเล็กไปเนี่ย
เอาเล็กออกก่อนแป๊บนึง
อ๋ออ๋อ ก้อนเล็กออกก่อน สายไฟ
อยู่ด้านนั้น
ไฟเด้อเดี๋ยวไฟตายเนี่ย
ไปเอาไปเลยไม่ได้
ไฟเด้อ